อีกคราวหนึ่งที่ดามัสกัสถูกโจมตีก็คือมกราคมที่ผ่านมานะคะมกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายก็คืออาคารในเขตมาเซซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่ถูกโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมา และเป้าหมายต่อเอ่อ การสังหารก็เป็นเจ้าหน้าที่ IRGC เช่นเดียวกันนะคะตอนนั้นเนี่ยคนที่เสียชีวิตรายหนึ่งก็คือพลเอกซาเดกโอมิซาเดซึ่งรับผิดชอบด้านหน่วยข่าวกรองของกองกำลังคุดนะฮะ ซึ่ง นี่คือการขยายขอบเขตของอิสราเอลในการโจมตีเข้าไป ในดามัสกัสของซีเรียนะคะเพราะว่าสำหรับอิสราเอลแล้วก็ถือว่า นี่เป็นปฏิบัติการต่อเนื่อง เพราะถ้าเกิด IRGC หรือว่ากองกำลังคุดเนี่ยคือเป็นผู้ที่สนับสนุนทางด้านการทหารและคำแนะนำกับเฮชบอลเลาะห์ความเคลื่อนไหว ต่างๆของกองกำลังคุดใน คราวนี้หรือว่าในระยะนี้เนี่ยก็จะถูกติดตามอย่างใกล้ชิดจากอิสราเอลนะคะแล้วก็จะเข้าทำลายเป้าหมายทันทีเมื่อพบความเคลื่อนไหวที่ผิดสังเกตหรือว่า ชี้ไปในทางที่จะทำให้ เชื่อได้ว่ากำลังจะเข้าไปช่วยเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอนรบนั่นเองนะคะ นี่คือเอ่อการขยายขอบเขตการโจมตีของทางอิสราเอล ซึ่ง IRGC เนี่ยเราก็เคยพูดกันมาหลายครั้งแล้วนะคะว่าถูกจับตามองมากในสงครามครั้งนี้เพราะว่า อิหร่านตอนที่เข้าสนับสนุนเฮชบอลเลาะห์ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยหน่วยที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็คือ IRGC IRGC เนี่ยเป็นกองกำลังที่ตั้งขึ้นมาหลังอิหร่านเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำหน้าที่ปกป้อง ระบบที่ตั้งมาใหม่นะ ที่นำโดยผู้นำสูงสุดก็คืออายาโตลาคอมานีอีแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือคานอำนาจกับหน่วยทหารอื่นๆนะเป็นกองกำลังที่ เอ่อจริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพแต่ว่าก็ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะ รายงานตรงต่อผู้นำสูงสุดนะผู้นำสูงสุดซึ่ง IRGC ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกองกำลังที่มีความเข้มแข็งมากนะมีทั้งหน่วยกองทัพบกอากาศแล้วก็เรือคาดกันว่าจะมีทหารประจำการถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย มีหน่วยที่ทำหน้าที่ควบคุมอาวุธด้านยุทธศาสตร์และขีปนาวุธต่างๆด้วย และ IRGC จะมีหน่วยหรือว่ายูนิตที่สำคัญก็คือกองกำลังคุดนะคะซึ่งจะมีภารกิจพิเศษในต่างประเทศ ผู้นำหรือว่าผู้บัญชาการกองกำลังคุสที่คนรู้จักดีคนหนึ่งก็คือนายพลสุไลมานีนะคะซึ่งถูกสังหารด้วยโดรนของสหรัฐในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นะโดยคนที่สั่งสังหารก็คือโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งถูกสังหารที่สนามบินแบกแดดของอิรักเป็นช่วงเวลาที่นายพลสุไลมานีกำลังจะเข้าไปประสานงานนะกับทางกลุ่มติดอาวุธชีอะในอิรักซึ่งก็ขึ้นมามีอำนาจได้หลังจากที่ กองกำลังชีอะได้ทำการรบแล้วก็ชนะกองกำลัง ไอ เอส ซึ่งเป็นกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น นักรบชาวซุนีนะคะซึ่ง หลังจากการชนะสงครามกับ ไอ เอส ครั้งนั้น กลุ่มนักรบชีอะนะก็ กลายมาเป็นผู้ที่มีบทบาทในการเมืองของอิรักแล้วก็คนที่เชื่อมต่อระหว่างกองกำลังชีอะในอิรักก็คือกองกำลังคุดนะคะซึ่งตอนนั้นนำโดยนายพลสุไลมานีนะซึ่งพอเดินทางไปอิรักก็โดนสหรัฐสังหารด้วยโดรนจนเสียชีวิต นี่ก็คือ บทบาทของกองกำลังคุดนะอีกอันหนึ่งที่มีบทบาทมากก็คือสงครามกลางเมืองในซีเรียนะไปช่วยประธานาธิบดีอัลอาซาด ทำสงครามกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนะเพราะฉะนั้น IRGC รวมถึงกองกำลังคุสเนี่ยก็จะมีคล้ายๆสำนักงานหรือว่าที่ทำการอยู่ในดามัสกัสของซีเรียแล้วก็ตกเป็นเป้าของการโจมตีของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เกิดสงครามในฉนวนกาซาที่ไล่เรียงมาเนี่ย ครั้งแรกก็คือหนึ่งมกราคมนะคะที่โจมตีไปที่อาคารที่ทำการของ IRGC ที่เขตมัสเซ หลังจากนั้นเมษายนหนึ่งเมษายนก็โดนโจมตีสถานกงสุลของอิหร่านนะคะ แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นอีกครั้งที่อิสราเอล จ้องแล้วก็ส่งขีปนาวุธเข้าไปทำลายอาคารที่ทำการของ IRGC ที่อยู่ในเขตมัสเซของดามัสกัสเช่นเดียวกันมีรายงานผู้เสียชีวิตสามคนนะคะนี่คือเอ่อการเมืองและความขัดแย้งในตอนออกกลางที่จะไปเชื่อมโยงกับหลายฝ่ายหลายส่วนมากนะคะ ทีนี้ นี่คือบทบาทของอิหร่านนะแต่ว่า สิ่งที่อิหร่านยังไม่ทำ ในช่วง หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเฮชบัลเลาะห์ถูกอิสราเอลไล่บี้เนี่ยก็คือการส่งกำลังเข้าไปช่วยเฮชบัลเลาะห์ นะฮะ คนก็เลยตั้งข้อสังเกตเราก็พูดทุกวันว่า อิหร่านจะทำยังไงอิหร่านจะแก้แค้นหรือไม่ อิหร่านจะมีการส่งทหารเข้าไปเผชิญหน้ากับอิสราเอลโดยตรงหรือเปล่าเพื่อช่วยเฮชบัลเลาะห์นะคะ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีแต่ว่าฝั่งเฮชบัลเลาะห์เนี่ยพอเสียผู้นำสูงสุดไปปั๊บเนี่ยเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาพอนัสรัลเลาะห์ถูกสังหารปั๊บเนี่ย ก็มีการ พยายามที่จะรวบรวม พลังนะศักยภาพที่เหลืออยู่เนี่ยกลับมาต่อสู้กับอิสราเอล ซึ่งจริงๆในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีความพยายามของเฮชบอลเลาะห์ในการตอบโต้อิสราเอลกลับอย่างวันนี้เนี่ยก็มีเสียงไซเรนทางภาคกลางของอิสราเอลในเทลอาวีฟนะฮะ ทีนี้ ถามว่าสู้เนี่ยจะสู้ไปได้ยาวขนาดไหน ขึ้นอยู่กับว่าอิสราเอลจะเล่นหนักและต่อเนื่องและจะสามารถทำลายศักยภาพทางการทหารของเฮชบอลเลาะห์ ได้ มากไปกว่านี้หรือไม่นะคะเพราะว่าคาดการณ์กันว่าเฮชบอลเลาะห์ยังคงมีขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีศักยภาพสูงอีกเป็นจำนวนมากแล้วนี่ก็เลยทำให้อิสราเอลจะต้องบุกเข้าไปนะคะเพราะว่า ทางอากาศอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ อีกอันหนึ่งก็คือการเข้ามาของอิหร่านนะคะอิหร่านจะเข้ามาหรือเปล่า เมื่อวานนี้เราบอกแล้วนะคะบอกว่าโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านออกมาแถลงบอกว่าจะยังไม่เข้า เดี๋ยววันนี้ให้ฟังชัดๆอีกครั้งถึงคำอธิบายนะว่าทำไมอิหร่านจึงจะยังไม่เข้ามาช่วยเฮชบอลเลาะห์ รับมือกับการรุกของอิสราเอล
هستیم که در شرایطی از
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าที่ไม่ส่งกำลังเข้าไปช่วยในขณะนี้เนี่ยเพราะทั้งเลบานอน และปาเลสไตน์ไม่พูดชื่อเฮชบอลเลาะห์นะแต่พูดถึงเลบานอนและปาเลสไตน์ ยังมีศักยภาพที่เข้มแข็งพอในการปกป้องตนเองจากความแข็งกร้าวของอิสราเอล และอีกเหตุผลหนึ่งที่อิหร่านยังไม่ทำอะไร เนื่องจากยังไม่มีฝ่ายใดในวงเล็บรวมถึงเฮชบอลเลาะห์ขอความช่วยเหลือมาเดี๋ยวฟังเสียง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านค่ะ
دولت‌ها و کشورها و ملت‌های منطقه از جمله در لبنان و در فلسطین از توانایی و اقتدار لازم برای دفاع از خود در مقابل تجاوزگری رژیم غاصب صهیونیستی برخوردار هستند و نیازی به اعزام نیروهای کمکی یا داوطلب جمهوری اسلامی ایران هیچ درخواستی هم در این زمینه ما از هیچ طرفی نداشتیم، بلکه بالعکس ما اطلاع داریم و اطمینان داریم که آنها نیاز به کمک‌های انسانی ما از این دست ندارند.
เอาละค่ะจากเรื่องของสงครามฮิชบอลเลาะห์กับอิสราเอลมาดู ภัยธรรมชาติกันบ้างนะคะก็ไล่มาตั้งแต่ พายุเฮอริเคนเฮเลนนะคะซึ่งก็พัดถล่มสหรัฐเสียหายหนักมากนะคะเป็นหนึ่งในพายุลูกที่ใหญ่ที่สุดของปี